สวัสดีจ้า มื้อนี้เสนอวิธีประหยัดไฟวิธีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้งดซักผ้าด้วยเครื่องค่ะ เพราะว่ามันกินไฟมันเปลืองไฟเนาะก็เลยซักมือนะคะ โดยเฉพาะเสื้อผ้าผู้เฒ่าเสื้อผ้าคนป่วยนะคะ เอ่อที่ขับถ่ายบ่บ่ค่อยสะดวกเนาะเราสิเหมือนกับกางเกงเสื้อผ้าแล้วก็จะเปื้อนปัสสาวะเปื้อนอุจจาระจักหน่อยจั่งซี้นะ ซึ่งเราต้องซักทุกมื้อ แล้วเราจะใช้เครื่องซักผ้าซักแค่ตัวสองตัวมันก็เปลืองเนาะเราก็เลยใช้วิธีการซักมือนะคะ ซักมือแช่ไว้จักหน่อยกะว่าให้กลิ่นมันออกให้คราบสกปรกมันอันออก ซึ่งเสื้อผ้าผู้เฒ่ามันก็บ่ค่อยมีคราบสกปรกหยังดอก แต่มันจะมีกลิ่นนะคะเราก็แช่ไว้นะคะ ให้กลิ่นมันจางซักเสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะคะ ซึ่งน้ำที่เราล้างเนี่ยก็จะบ่ได้เทลงท่อระบายน้ำเหมือนกับเราอั่นใส่เครื่องซักผ้านะคะเราสิเทให้ต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็เป็นการได้ประโยชน์สองต่อนะคะ ในการซักล้างซักเสื้อผ้าแล้วก็ประโยชน์ต่อที่สองก็คือรดน้ำต้นไม้นะคะเห็นบ่เราเปิดไว้เดี๋ยวไปออกมาก่อนน้ำที่เราเปิดอันใส่กะละมังนะคะพอเราล้างผ้าปุ๊บเราก็เทลงไปข้างหลังเลยจ้ะเป็นการใส่น้ำต่อที่สองนะคะ ปกติเราซักผ้าเครื่องเนาะเราก็ปล่อยมันอันลงท่อระบายน้ำเนาะไหลออกเทศบงเทศบาลไปนะคะ การอันดูแลเขาไปนะคะ แต่ว่าคันเราซักผ้าด้วยแบบวิธีนี้นะคะ จะเฮ็ดให้น้ำได้ใช้ประโยชน์สองต่อก็คือต่อที่หนึ่งในการซักล้างต่อที่สองในการรดน้ำต้นไม้นะคะ เป็นการลดโลกร้อนอีกวิธีหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าอันสมัยนี้ยังมีคนซักผ้าด้วยมือบ่ยังพากันจำวิธีซักได้บ่ข้อยก็ยังซักมืออยู่นะคะ แต่ว่าเครื่องก็จะไว้แบบ เวลาเราเร่งด่วนเนาะแต่ว่าสิลองเฮ็ดเดือนนี้ทั้งเดือนจะลดการใช้เครื่องซักผ้าลงนะคะ จะเบิ่งว่าค่าไฟจะเท่าใดนะคะเอ่อเดือนนี้ค่าไฟพุ่งปรี๊ดไปที่พันสองนะคะ จากปกปกติมันแค่ห้าร้อยหกร้อยคันมีการเปิดแอร์มีการใช้ไดน้ำก็สิขึ้นไปอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ร้อนจัดนะคะพันสองอุ้ยข้อยก็แบบ เกินเกินงบที่เราตั้งไว้ในการจัดการค่าไฟค่าใช้จ่ายประจำอันเดือนเราเนาะดังนั้นเราก็เลยต้องลดให้ได้นะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่า มันสิลดได้เท่าใดนะคะรดน้ำต้นไม้ต่อกันเด้อ